สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งตดครับ มาพอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเหล้าสตรอเบอรี่ครับ เหล้าดองสตรอเบอรี่เนาะ อุปกรณ์เฮาวัตถุดิบเฮาก็จะมีเหมือนเดิมครับพื้นฐานก็คือมีสตรอเบอรี่เป็นพระเอกเนาะแล้วก็จะมี น้ำตาลกรวดครับแล้วก็โหล อันนี้ผมจะดองบโดนนะครับก็เลยเลยใส่โหลพลาสติกครับ เนาะ ดองประมาณ ดองประมาณ สองอาทิตย์ครับ หรืออาจจะบ่ถึงเนาะมื้อนี้ต้นเดือนเมษาล่ะ ผมก็จะดองใส่สงกรานต์ครับกินสงกรานต์เนาะ แล้วก็วัตถุดิบอีกอันหนึ่งที่ขาดบ่ได้ครับก็คือเหล้าขาวครับ อาจจะบ่เป็นเหล้าขาวก็ได้ครับแต่ว่าผมใส่เหล้าขาวเนาะมันถูกเนาะ <laughs> เอาเป็นเหล้าสี่สิบดีกรีครับ เนาะ ก็ การเตรียม ก็ต้อง แกะล้างครับแกะขวดออกเนาะแกะขวดออกล้างนะครับ อันนี้ผมได้สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่ถึกๆเนาะครับเป็นทั้งลูกหน่อยหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ครับร่วมกันมาเนาะ ก็ ท่านสามารถหาได้ใน ตลาดทั่วไปครับ เดี๋ยวผมล้างผมแกะแป๊บหนึ่งครับ นะครับ แกะแล้วเนาะล้างแล้วนี่ครับแกะขวดมันออกเนาะ นี่ ล้างแล้วทำความสะอาดนะครับ จริงๆผมอยากได้ลูกสุกๆแบบนี้ครับหน่วยสุกๆเนาะ นี่ บ่งามก็ได้ครับผมบ่ซีเรียสกับงามเนาะ <laughs> ขอแค่เป็นสตรอเบอรี่เนาะแกะออกก็แกะเบิดแน่บ่เบิดแน่ครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเอาอีกกันหน่อยนึงเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเอาใส่ไปในนี้ใส่ไปในโหลแล้วก็ กับน้ำตาลกรวดเนาะเป็นสัตว์เป็นสัตว์แล้วก็เดี๋ยวเอาเหลาลงครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีก ผมเอาเข้าในโหลก่อนแป๊บนึง นะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่เหล้าให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ ก็จะใส่เหล้าให้มันเต็มครับเต็มพี่เลยล่ะ เนาะ เหล้าหลายผมก็สิใส่น้ำตาลหลายเนี่ยครับน้ำตาลครึ่งกิโลนะครับ เอ่อสตรอเบอรี่ก็ บ่น่าถึงครึ่งโลครับน่าจะประมาณ สองถึงสาม ขีดนะครับสองขีดนี่เต็มที่ครับ เนาะเอาพอเป็นสีเป็นกินครับ เนาะแต่ว่าใส่เหล้าหลายเนี่ยผมก็เลยใส่น้ำตาล หลายขึ้นมาอีกครับ เนาะเพื่อบ่ให้รสเหล้ามันหลาย โอเคครับเดี๋ยวพ่อฮอดมือเปิดชิมแล้วเดี๋ยวจังมาพอกันครับ ครับ ผ่านไป อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ผลที่ไหนนะครับ สีสวยงามครับ วิธีการสังเกตก็คือ หน่วยของสตรอเบอรี่เนี่ยมันสีในหน่วยมันจะซีดลงครับ สีก็จะลงมาอยู่ในน้ำเบิดเนาะครับ เนี่ยผมก็เลี่ยนออกมาแล้วครับ นี่เนาะ แต่ว่ารสชาติเป็นจั่งใดผมก็ยังบ่ฮู้คือกันครับ เดี๋ยวจะลองเบิ่งเนาะ คิดว่าน่าจะออกหวานนะครับ เพราะว่าผมใส่น้ำตาลไปตั้ง ครึ่งกิโล สตรอเบอรี่ก็บ่หลายเนาะ ตอนแรกว่าจะใส่ เหล้าไปเต็มโหลครับ เบิ่งแล้วย้านมัน บ่ได้กิน อิหยังเนาะ ก็เลยเอาแค่ ใส่เข้าไปขวดเดียวครับ นี่เนาะ ก็จะได้ คงจะประมาณ สามสี่ แก้วมั้งครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอชิมรสชาติมันก่อนแป๊บหนึ่งครับ อืม รสชาติออกหวานครับ ออกหวานเนาะ แต่ว่าดีกรีนี่ยังเต็มคือเก่าครับ ดีกรีก็แห้งคือเก่าครับ แต่กลิ่นหอมสตรอเบอรี่เนาะ หอมนวลๆ แต่ว่า เขาเอิ้นหยัง ย้อนแย้ง กลิ่นหอม แต่ดีกรีเข้มข้น แข็งแรง อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง ในโหลเนาะ นะครับ ก็ยังบ่ ออกเบิดเนาะครับ ก็จะมีบางหน่วยที่เพิ่นยังบ่ทันอันนั้นคักครับ แต่บางหน่วยก็ ซีดแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่บางหน่วยมันยังบ่ทันแก่บ่จักครับ บ่ทันบ่สุกบ่ฉ่ำนะครับ สุกบ่คัก เนาะ ก็ ผมคิดว่า เอาไปผสมน้ำก็ได้ครับ ผสม เออ บ่แม่นผสมน้ำเขาเอิ้นหยัง ใส่น้ำแข็งลงไปจักหน่อยก็น่าจะดีครับ จะได้จางแอลกอฮอล์แน่เนาะ เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่าเค็มเหลือเกินครับ ก็จะตามเราที่เติมเนาะมั้งครับ เนาะ เติม อ่า เขาเอิ้นหยัง เหล้าขาวเข้าไป ก็ แนะนำอีกนิดนึงครับ เติมเหล้าขาวที่บ่มีกลิ่นนะครับ ถ้าเหล้าขาวมีกลิ่นมันจะตัดกลิ่นของสตรอเบอรี่ครับ เนาะ มันจะจะเฮ็ดให้กลิ่นบ่พึงประสงค์ปานใด ถ้าได้พวกวอดก้าพวกอันนั้นที่บ่มีกลิ่นนะ เราก็จะ ได้กินสตรอเบอรี่กบก็จะดีแฮงครับ กินง่ายก็จะหอมเนาะ อันนี้ไป ผสมน้ำแข็งนิดนึงครับ เพื่อเจือจางเนาะ เย็นๆผมคิดว่าจะดีอยู่ หรือผู้ใดมักเพียวๆก็เอาไปแช่ตู้เย็นซะก่อนครับ เนาะ แช่ตู้เย็นแล้วก็ ค่อยเอามากินอีกทีนึงครับ ให้มันเย็นจิบ เย็นจัดๆเนาะ ก็จะโอเคอยู่ครับ ให้เบิ่ง อ๋อ โลผมก็เป็นโล <laughs> โลเฮ็ดอาหาร โลมักอาหารเนาะ ครับ โอเคครับ สูตรกับวิธีทำก็ตามในคลิปเนาะ แต่ผู้ใดมักก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งตดครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เนาะ เดี๋ยวพ้อกับคลิปใหม่ต่อไปครับ คลิปนี้ขอฝากไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่น้ำแข็งเนาะครับโมโหว่าเจือจางลงแล้ว เย็นๆที่เป็นจังไดครับ เดี๋ยวผมลองชิมให้มึงโอ้ยดีขึ้นหลายครับพี่น้อง ดีขึ้นหลายแห้งครับ เพราะว่าเหมือนว่ามันเจือจางแอลกอฮอล์ได้เนาะ สูตรนี้ดีนะครับ ก็ถามว่าเค็มบ่ก็ยังเค็มอยู่ครับ แต่ว่ากินง่ายขึ้นเยอะครับ กินสตรอเบอรี่ถือความเย็นนี่ก็คือหอมขึ้นมาเลยครับ หอมแบบสตรอเบอรี่เนาะ โอเคครับ ไปแล้วครับ